จ่ายจริงโอนตรงได้ชัวร์ได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ รอบสุดท้ายในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอรับกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้สำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนกลุ่มนี้นะคะคุณผู้ชม รับเงินช่วยเหลืออะไรบ้าง และที่สำคัญโอนตรงเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นรอบสุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์แล้ว คุณผู้ชมกลุ่มนี้เตรียมความพร้อมในการรับสิทธิ์กระทรวงการคลังโอนเงินจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าในส่วนของบัตรคนจนให้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทั่วประเทศคุณพ่อคุณแม่ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมไปถึงผู้สูงอายุผู้พิการทุกท่านนะคะ วันนี้แจ้งข้อมูลข่าวสารยังคงโอนเงินอย่างต่อเนื่องจากกระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางค่ะ เติมเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน ซึ่งหากมารวมกันแล้วคุณผู้ชมในกลุ่มนี้จะได้รับสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้กรมบัญชีกลางก็จะโอนเงินนะคะให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อยู่ในกลุ่มผู้พิการนั่นก็คือเงินเบี้ยผู้พิการอีก สองร้อย บาทค่ะ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จาก แปดร้อย บาทที่ได้รับก่อนหน้านี้ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ และทีนี้ในส่วนของทางกระทรวงการคลังจะเติมเงินเพิ่มเข้าไปอีก สองร้อย บาท ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนสำหรับเบี้ยความพิการที่มีบัตรผู้พิการด้วยค่ะ รวมแล้วเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทนะคะแล้วก็สามารถกดเป็นเงินสดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยได้เช่นกันค่ะคุณผู้ชม และในส่วนของผู้พิการถือว่าเป็นการรับเงินอย่างต่อเนื่องจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยค่ะ ถ้าหากยังคงไม่ได้รับการโอนเงินสามารถติดต่อที่ศูนย์สวัสดิการแห่งรัฐได้นะคะ อีกข่าวดีเรื่องหนึ่งก็คือผู้พิการที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ท่านจะได้รับสิทธิ์ในวงเงินเพิ่มกำลังซื้อนะคะ สองร้อย บาท และวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเดือนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ถ้าหากนับรวมกันแล้วนะคะ ในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะได้รับอยู่ที่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทค่ะ เอาละค่ะ นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกคุณผู้ชมผู้พิการที่ได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจากทางกระทรวงการคลังเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ยังคงได้รับสิทธิ์รับการโอนเงินเหมือนเดิมค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ